เรื่องแมวกับฝูงนก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านที่เงียบสงบแห่งหนึ่ง มีฝูงนกตัวน้อยอาศัยอยู่รวมกันอย่างสงบ พวกมันมักบินเล่นตามท้องฟ้าและต้นไม้ ไม่เคยต้องระแวดระวังอันตราย อยู่มาวันหนึ่ง แมวเจ้าเล่ห์ได้ยินข่าวว่ามีนกอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม มันจึงวางแผนจะจับนกกินเป็นอาหาร เจ้าแมวแสร้งทำตัวเป็นนักบุญ มันสวมเสื้อคลุมเก่าๆ พร้อมถือคัมภีร์ไว้ในมือ และเดินไปยังต้นไม้ที่ฝูงนกอาศัยอยู่ มันแสดงท่าทีเรียบร้อย อ้างว่าตนได้เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว กลายเป็นแมวสายธรรม ไม่คิดล่าสัตว์อีกต่อไปแล้ว ฝูงนกบางตัวหลงเชื่อคิดว่าแมวอาจเปลี่ยนแปลงได้จริง แต่ว่านกตัวหนึ่งมีสติปัญญา กลับมองเห็นบางอย่างผิดปกติ แมวอาจแต่งกายให้ดูเคร่งศาสนา พูดจานอบน้อม แต่ว่าดวงตาของมันยังคงเป็นดวงตาของนักล่า เจ้านกตัวนั้นก็เตือนเพื่อนๆให้ระวัง และไม่ลงมาใกล้แมว ไม่ว่าจะดูน่าสงสารแค่ไหน ไม่ว่าภายนอกจะเปลี่ยนไป แต่สัญชาตญาณนักล่าภายใน ก็ยังคงเหมือนเดิม แม้ว่ามันจะพรางตัวเก่งแค่ไหน ก็ไม่อาจซ่อนเจตนาได้ ในท้ายที่สุดฝูงนกก็พากันบินหนีไปอย่างปลอดภัย ปล่อยให้แมวเจ้าเล่ห์ยืนอย่างโดดเดี่ยวใต้ต้นไม้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหลงเชื่อคำพูดหวานหวานหรือภาพลักษณ์ที่ดูน่าไว้ใจ เพราะจิตใจที่แท้จริงนั้นไม่อาจซ่อนไว้ได้ตลอดเวลา คนที่มีเจตนาไม่ดี มักเปิดเผยธาตุแท้ออกมาในที่สุด